เอาเลยครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved นะครับผมแล้วก็อยู่กับผม The So Channel นะครับผมเอาเลยครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะไปทำการจับ นางพญาแมงมุมนั่นเองนะครับผมหรือว่า Broodmother นั่นเองนะครับผมเออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อเต็มๆของมันเนี่ยคืออะไรเออเดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะว่าผมเห็นมันเกิดค่อนข้างเยอะนะครับผมอยู่ แถวบึงนะเอาละสำหรับตัวที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าค้างคาวตัวนี้ก็แล้วกันเนาะเออไปออกเดินทางได้ นี่ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ชุดใหม่มาด้วยเออโคตรเท่ ชุดโดโด้เว้ยเฮ้ย โอเคไป เออ แม่แต่ว่ามังกรสามตัวนั่นก็เรียงกันอย่างสวยงาม อืม เอ้ยลองทดสอบ damage ครับผมตัวที่ผมใช้จับก็จะเป็นค้างคาวตัวนี้นี่แหละ จับมาก็ยังไม่ได้เล่นสักเท่าไหร่ นี่กัดพี่เต่าไปก่อน พี่เต่าค่าสลบเท่าไหร่วะเนี่ย เลเวลต้องแปดร้อยฮะ ค่าสลบหมื่นสี่เออตายไป โอเคถือว่าน่าจะได้อยู่มั้ง เพราะว่า เลือด Broodmother เนี่ยมันก็เยอะอยู่พอสมควร ตัวนี้ โอ้ ค่าสลบเท่าไหร่ อ๋อประมาณ เจ็ดหมื่นเออตีไปกลมๆประมาณเจ็ดหมื่น กัดทีเดียวนะ กัดทีเดียวน่าจะอยู่ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่า ค่าสลบของ Broodmother เนี่ยมันเท่าไหร่ เราต้องไปดูครับผมจังหวะนี้เจอแล้วครับผมหนึ่งตัวแรก เก้าร้อย เดี๋ยวนะ เวลเก้าร้อยห้าสิบสอง ค่าสลบหกแสน โอ้ ท่าทางจะโหดอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวนะชื่อเต็มๆมันเอ่ออาอาเรนีอาอาโรนีอา Broodmother Broodmother เอออะไรสักอย่างนี่แหละเออ เดี๋ยวผมขอ หาดูแถวๆนี้ก่อนว่ามันมีตัวอื่นอีกไหมที่แบบ เลเวลเยอะๆนะ ถ้าไม่เจอก็จะมาจับตัวนี้นะครับผม ขอดูก่อนขอสแกนไปด้วย ตัวนั้นไม่ใช่ อ๋อเจออีกแล้วครับผมหนึ่งตัวเป็นตัวสีม่วง เลเวลหกร้อย เดี๋ยวนะต้องบินสูงกว่านี้นิดนึง เจอหรือเปล่าไอ้ตรงนั้นอะไร โอ้ตัวนี้เลเวลพันแปดเลย เขาจะหลบหนึ่งล้าน ตัวสีอะไรเอ่ย สีม่วงเอ้ย เอาเรื่องครับผมตัวนี้ค่าสลบตั้งล้านกว่า รู้อย่างนี้น่าจะเอาไอ้เขียวมา โอเคครับผมข้างหน้ามีอีกหนึ่งตัว เลเวลหกร้อย ตรงนั้นเอ้ย มันใช่ตัวเดียวกับตัวที่เราเห็นตัวแรกไหมเนี่ย ไม่น่าใช่นะ แต่ว่าตัวนี้ก็เก้าร้อยกว่าเหมือนกันโอเคเดี๋ยวลองค่าสลบก่อนป๊าบ กัดแล้วหนีกัดแล้วหนี เดี๋ยวผมว่าเราไปจับตัวเวลเยอะๆกันดีกว่านะ น่าจะแบบ ได้อยู่เดี๋ยวขออัพ damage อีกสักนิดก่อน มันน่าจะไม่ตายหรอกนะ โอเคอยู่ไหน ขอเราอย่าโดนพิษมันก็พอนะครับผม โอเคข้างหน้านี้ ใช่แน่ๆเออกัดไปหนึ่งที สามทีแล้ว สี่ เออ เอ้ยกัดไม่โดนเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเออเอานิ่งนิ่งนิ่งงงดิงงดิเจอค้างคาวไป นิ่งเอามันตีไม่โดนเราครับผมอย่างนี้กัดรัวๆ กัดรัวๆครับผมอย่างนี้ กัดรัวๆนี่ เออ เออมาดิ อืมกัดตูดไป กัดตูดไปเฮ้ย นิ่งเลยครับผม มันนิ่งนะแต่มันยังไม่สลบนะ นี่ มันสลบเก้าแสนกว่าแล้ว โอเคครับผม ค่อนข้างง่ายอยู่ตัวนี้ นี่นี่โอเคครับผมสลบเรียบร้อย หงายท้องเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีตัวอะไร มีตัวอะไรทุยมีตัวอันตรายแถวนี้หรือเปล่า ไม่มีนะ ขอลงก่อน ใส่อาหารกันเลยโอเคครับผมได้แล้วครับผม รับบัตรมาเถอะ เอ้ยเอ้ยขึ้นขี่เลยได้ไหม โอเคครับผมเอ้ยตัวอะไรมาบุกวะ งูครับผม เอ้ย เอาวะเดี๋ยว ขอดูหน้าตาชัดๆหน่อยโอ้โหอย่างเท่ครับผมนั่นๆอือเดี๋ยวนะขอลองท่าขอลองท่า คลิกซ้ายเออเป็นการตีแบบ เอาขาเขี่ยขาเขี่ยคลิกขวา เป็นการอะไรวะ คลิกขวามันคือซัมมอนลูกน้องครับผม โอเค แล้วกด C โอ้กด C เป็นการพ่นพิษ ค่าสลบ ขึ้นดีหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขอลองกับ ตัวข้างหน้านี้ โดนหรือเปล่าวะ ไม่โดนไม่โดนด้วยอ๋อเน้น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  ค่าสลบขึ้นดีไหม โอ้ยตายเลย นี่นี่ไปลองกับตัวข้างหน้าก็ได้วะ มา เออ เฮ้ยตัวอะไรผมตายวะ อ๋อเป็นแมงมุมไอ้บ้าเอ้ย เป็นลูกน้องมัน เป็นลูกน้องบัตรมัตเทอร์ เดี๋ยวจากนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว เดี๋ยวขอส่งเจ้าแมงมุมเอ้ย ขอส่งเจ้าค้างคาวกลับบ้านก่อนนะครับผม นี่ทำงานเสร็จก็ไปพักได้ โอเค กด C เลยครับผม summon ลูกน้องออกมา ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องคลิกขวาไอ้บ้า เออออกมาแล้วครับผม ตามมา ตามมา เออ เฮ้ยตัวนี้บาเลโอนิก เออตายครับผม เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องสักหน่อยได้ไหมเนี่ย อ๋อมันปรับสุดแล้วนี่หว่า โอเคตอนนี้ก็น่าจะดูง่ายขึ้นเยอะ summon ลูกน้องมาเอ้ยมันเปิดก่อนเรา อุ้ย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  ค่าสลบมันขึ้นหรือเปล่าวะ โอเคครับผมค่าสลบขึ้นอยู่ตัวนี้ นี่ มาดิ เตะ เตะขาเตะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันโดนเรารัวๆเลยอือ งั้นมุมกล้องขึ้นไปข้างบนสักหน่อยนี่มันกระเด็นนะครับผม เราก็กระเด็นเหมือนกันเออ อืมสลบครับผม โอเคมามามามันต้องตายเออตีโอ้โหลอยลอย กระโดดได้ไหมกระโดดไม่ได้ครับผมตัวนี้ นี่กัดไป เฮ้ยไม่ใช่กัดเตะนี่หว่า ใช้ขาเขี่ยๆลองพ่นพิษไปดูดิเออโดนโดนโดนเยอะแยะ เออ หวดไป เออกระเด็นตาย โอ้โหขนาดเวลเดิมๆนะครับผมยังไม่ได้อัพอะไรเลย ลองสาดพิษไปตรงนี้ดิ อือ โอ้โดน อืม ว้าว โหดต้นไม้พังไหมเนี่ยลองดูดิ โอเคครับผมต้นไม้พังระเนระนาดเลยครับผมจังหวะนี้ โอเคสามารถวิ่งแบบไม่สะดุดด้วย ชนต้นไม้แบบเดินผ่านอย่างเดียวเลยครับผม ซัมมอนลูกน้องก่อนออกมา เคลียร์ป่าไปวันนี้ฮัว ฮัว โอเคครับผมงั้นขออัพ damage ไปก่อนนะครับผมจังหวะนี้ ตอนนี้ damage เดิมๆเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผม ขอลองไปที่ ห้าหมื่น ก่อนนะครับผมโอ้โหตะเลิดว่ะเอาไปสัก แปดหมื่น ก่อนก็แล้วกันแล้วก็น้ำหนักน้ำหนักไปที่ สามพัน สามพันห้าร้อย แล้วก็เลือดอ่ะ จัดมาเลือดเน้นๆโอ้เลือดมาเดิมๆเท่าไหร่ไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้นี้ ตายเถอะตอนนี้เลือดเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ตอนนี้เลือดอยู่ โอ้โหสามสิบล้านเลยเหรอ เออเอาไปให้สุดมึงอะ สมกับเป็นแม่พญาเอาไปเลือดห้าสิบล้าน ยังได้อยู่ เป็นหกสิบล้านแล้วครับผม แล้วก็ speed อีกสิบทีแล้วก็ที่เหลือก็ damage สักแสนหนึ่ง วิเลยว่ะตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สำหรับตัว ทำค่าสลบได้ผมก็จะไม่อัพเยอะนะครับผม จะเน้นเป็นเลือดไปตอนนี้เลือดอยู่ที่เจ็ดสิบล้าน ตัวอะไรมากัดตีนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ เออโหตอนนี้ แปดแสนแล้วครับผม ลองพ่นพิษไปดิเออ ลูกน้องจงออกมา เออเออ นี่ ตายตายหา โอ้ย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 ตัวอะไร ลูกน้องข้าจงออกมา นี่ครับผม summon ลูกน้องมา แล้วได้ไอตัวนี้มัน <laughs> คือมันติดต้นไม้เหรอรู้สึกว่าปิงเกาะไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวนะ เคลียร์ต้นไม้ไปด้วย เออ อืม เดี๋ยวผมเห็น Broodmother อยู่ตัวนึง เดี๋ยวเราไปล่า Broodmother กันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมดนตรีบอส ทำไมดนตรีบอสเอ่อไอตัวนั้นมันขึ้นวะ Dragon Gatling โอเคเฮ้ยมันกำลังปล่อยระเบิดโอเคมา มาเลย ก็อยากจะวัดอยู่ก็อยากจะวัดอยู่เออ Dragon Gatling เหรอ โอเคครับผมตาย นี่ โอ้โหแต่ว่าผมเกะกะปิงมากเลยว่ะ คือผมต้องไปเอาปิงออกก่อนนะเนี่ย มันออกยังวะโอเคครับผมปิงออกแล้ว โดนตัวอะไรตะคุบก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดินไม่ได้ ผมมี speed ไหมเนี่ย speed costume ไม่มีครับผมโอเคเออพ่นพิษไปไม่ตายสักตัว งั้น summon ลูกน้องออกมา แล้วก็ตบไปหนึ่งที เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งบุกป่าฝ่าดงไปตรงนี้กันเราจะมาทำลายป่าไม้จังหวะนี้ <laughs> นี่ไงข้างหน้าเออ พ่นพิษไปเฮ้อ ไม่โดนไม่โดนไม่ตายสักตัวละ เออเอาไม่ ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไม่ตายหรือไม่โดนกันแน่ เดี๋ยวนะไอ้พวก Broodmother มันหายไปไหนหมด summon ลูกน้องออกมาก่อนนี่นี่ข้างหน้านี้ครับผมเจอครับผม เออ จะสลบหรือตายก่อนจะสลบหรือตายก่อนเอ้ยกระเด็นกระเด็น สลบครับผม ถ้าสลบเท่าไหร่เอ่ย สลบหกแสนครับผมตายไปในเฮ้ยสลบในทีเดียวครับผม ตายไปก่อนโอ้โหลอยลอยอีกแล้ว แต่ว่าเสียดายไม่ได้หัวว่ะ ถ้าเอาสายพันธุ์เดียวกันมา นี่นี่นี่ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งอืมวันนี้ก็น่าจะอยู่ ตรงนี้แหละ พ่นพิษไป โดนหรือเปล่าโดนครับผม เราลองเล็งสูง นี่ เล็งสูงสูง โดนครับผม โดนอยู่ มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว พ่นพิษไป อุ้ยอุ้ยโดนนะโดนนะ ตายเลยครับผมโอ้แต่ว่าก็เริ่มมืดแล้วครับผมพายุเริ่มเข้า เออ อืม นี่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 ตัวนี้ มันสีเหมือนเราไหมวะ ถ้าสีไม่เหมือนกันก็จะเอานะครับผม สีมันคล้ายๆกันว่ะ สลบไหมโอเคครับผมสลบทีเดียว ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนว่ะ ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน ขอเคลียร์พื้นที่ก่อนกระแทก กระแทกโอเค สลบครับผม โอ้โหปิงมันยังเกาะเราอยู่ว่ะ ขอจับ แมงมุมก่อนกันแล้วกันโอเคครับผมได้แล้ว ต้องไปอัพเวลสักหน่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ แต่ทำไมปิงมันยังเกาะอยู่วะเดี๋ยวนะต้องทำคบเพลิงก่อน คบเพลิงก็จะขาดไม้เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งค่อนข้างอันตรายแถวนี้ ค่อนข้างอันตรายค่อนข้างเถื่อน กดซี พ่นพิษออกไปโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับของที่ใช้ก็ไม่ยากไม่ยาก ไม้แล้วก็หิน เถาะมา โอเคได้ยังได้แล้วครับผม ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูก่อน แล้วก็เอามาตี เอามาตีเอ่อ ไดโนเสาร์เรา โอเค ตีโดนเปล่า ออกยัง โอเคครับผมน่าจะออกแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย เออ ยังไม่ได้จุ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็ออก <laughs> โอเคเดี๋ยวขอเล่น ตัวใหม่ที่เราจับมาเมื่อกี้สักหน่อยก็แล้วกันนะครับผม อืมฟาร์มเอาเนื้อเอาหนังก่อน จังหวะนี้ ทำลายป่าไป แถวนี้ด้วย มาครับผม เดินอย่างเดียว มีตัวอะไรไหมแถวนี้เออตบไปก่อน พ่นพิษออกไปเฮ้อบับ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  ไอ้ปิรันย่าสีสวยเออไม่โดนไม่โดน เอ้ยบาเลโอนิกกระโจนใส่จระเข้กระโจนมา ต้องตายให้เกลี้ยงครับผม เดี๋ยวนะได้ยินเสียงตัวอะไรเดิน เสียงตัวอะไรวะ อ๋อเสียงพลซอ เอ้ยเสียงพลเซอร์เด็ก เอ้ยไม่โดนนะไม่โดนนะ แต่ตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ยเที่ยงทำไมมัน ดูมืดๆวะ เอ้ยบาเลโอนิกตายไปก่อน เฮ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอราชินีแห่งมังกรครับผมอยู่ข้างหน้าเราครับผม ต้องบุกน้ำไป เฮ้ยมีสองตัวด้วย เออโดนไปซะ ไม่สลบด้วยเออตายก่อน ไม่สลบแต่ก็ตายเดี๋ยวขอเพิ่ม damage ไปก่อนนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็จะเน้นเป็น damage กันแล้วกันเลือดสักยี่สิบล้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหตัวอะไรวะ ตอนนี้เลือดเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเก้าล้าน เอาไปที่ยี่สิบล้าน เกินมา ก็ stamina นิดหน่อย ก็ damage ไป ก็อัด เอ็กซ์ พี ไปโอเคเลเวลยังได้เพิ่มอีกอยู่นะครับผมตอนนี้ damage ก็อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับผม เออ เออไหนลองดูสิ ตีถือไฟไปด้วยออร่าออร่าให้มันเป็นออร่าสักหน่อยเออตายครับผมทีเดียวห้าแสนครับ ไม่ไม่มีใครหยุดยั้งได้จริงสำหรับ นางพญาแมงมุมปล่อยพิษไป ไม่โดนด้วย เออเอาอีกที โดนเออเข้าตูดไปจังๆครับผมจังหวะนี้ ทำลายป่าไม้ไปด้วยเออ จะได้ไม่ต้องเกะกะกันอยู่ เออแต่เสียดายเราไม่มี speed costume ว่ะ ถ้าจะมีถ้ามี speed costume เนี่ยน่าจะ เล่นมันกว่านี้ครับผมเอาเลยครับผมสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ